สวัสดีครับหากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับ ย้อนคำทำนายโหรฟองสนานฟันฉับรัฐบาลชุดใหม่พูดถึงฝ่ายค้านยิ่งขนลุก เมื่อ 10 มิถุนายน 2566 ไทยนิวส์ได้สัมภาษณ์โหรฟองสนานจามรจันทร์ ถึงการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่เคยพูดถึงนายกคนใหม่ว่าจะเป็นหน้าใหม่หรือหน้าเก่าทั้งนี้โหรฟองสนานยังได้เคยทำนายถึงเรื่องของฝ่ายค้านเอาไว้ด้วย ซึ่งฟังคำทำนายแล้วทำเอาขนลุกกันเลยทีเดียว โดยโหรฟองสนานเผยว่าตอนนี้บ้านเมืองของเรานั้นยังไปได้แต่การเมืองนั้นค่อนข้างจะยุ่งเหยิงพอสมควรมีอารมณ์กันเยอะมาก เรื่องของการเมืองกระทบอารมณ์กันเยอะมาก อาจจะมีการใช้อารมณ์มีเรื่องวุ่นวายกันเช่นการประท้วงกันแต่ในที่สุดเขาก็จะหาทางกันได้เอง ในการที่จะตั้งรัฐบาลตั้งฝ่ายค้านรอดูนิดหนึ่งเพราะตอนนี้น่ะจิตใจคนไทยจากดวงเมืองเขาเรียกว่าตนุเศษ โดนกระทบมากเดี๋ยวจะมีลีลาของการคลี่คลายเริ่มหลังจาก 18 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไป ช็อตที่ 2 จะเป็น 21 เมษายน 2567 เป็นต้นไป และเข้าสู่ปีที่ดีของเมืองมากๆที่ต้องรีบทำก็คือ 21 เมษายน 2567 วันเกิดเมืองถึงวันเกิดเมืองปี 2568 หนึ่งปีที่เมืองของเรานั้นมีโอกาสทองต้องรีบทำปีนี้ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นดาวใหญ่ให้คุณหมดดาวร้ายหลบมุมดาวประจำชีพของเมืองเป็นสีตกภูมิสุขโอกาสทองของพวกเรา หมอปลายเปิดคำทำนายดวงวงการบันเทิงตุลาคมพฤศจิกายนเจอเรื่องช็อก2เรื่อง หมอปลายพรายกระซิบได้ออกมาทำนายเกี่ยวกับวงการบันเทิง เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งหมอดูคนดังของไทยที่ใครๆก็รู้จักหลังจากที่ออกมาทำนายหลายๆเหตุการณ์หลายๆครั้งอย่างแม่นยำจนโด่งดังสำหรับหมอปลายพรายกระซิบที่ล่าสุดหมอปลายได้ออกมาเปิดเผยคำทำนายของวงการบันเทิงผ่านทางรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิม EP 126 ดำเนินรายการโดยเจนนิเฟอร์คิมซึ่งได้ถามว่าวงการบันเทิงบ้านเราจะมีเรื่องช็อกบ้างไหม โดยหมอปลายบอกว่ามันก็ช็อกไปเกือบหมดแล้วนี่ปีนี้ช็อกเยอะแล้วน่าจะยังเหลืออีกช็อต2ช็อต ช่วงตุลาคมถึงพฤศจิกายนวงเล็บ ถึงชีวิตไหม หมอปลายตอบว่าไม่ถึงแต่ก็รุนแรงตกใจ เสื่อมเสียชื่อเสียงฟ้องร้อง ก่อนทิ้งท้ายว่าขอเตือนประชาชนให้ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะเป็นสิ่งที่สำคัญเข้าใจว่ามันผิดหวังแต่ว่าถ้าใจร้อนมากกว่านี้อะไรที่มันบานปลายมากกว่านี้ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาหากินไม่ได้นะขายของไม่ได้มันกระทบหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นน่ะเพลาๆมือกันหน่อยนะทำอะไรก็แค่บางจุดบางที่อย่าลามไปทั่ว ย้อนคำทำนายสุดปังหมอบีทูตสื่อวิญญาณพูดถึงการเมืองไทยและการเปลี่ยนแปลง ยังคงเป็นที่น่าจับตาจับจ้องกันอย่างต่อเนื่องสำหรับสถานการณ์การเมืองไทยล่าสุดก็เป็นที่แน่ชัดแล้วว่า นายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทยคือนายเศรษฐาทวีสิน ซึ่งประชาชนก็ยังคอยจับตาดูต่อไปว่าครม.ชุดใหม่ของนายเศรษฐาทวีสินจะมีใครได้นั่งเก้าอี้กระทรวงไหนกันบ้างแต่ในวันนี้สุด active พร้อมลุยงานกระตุ้นการท่องเที่ยว อีกกระแสร้อนๆที่บรรดาชาวเน็ตชาวโซเชียลมีการแชร์คลิปโดยอ้างอิงที่มาจากรายการดังอย่างเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิม EP 98 ที่แขกรับเชิญสุดปังคือหมอบีทูตสื่อวิญญาณที่ล่าสุดในเทปสุดปังนี้หมอบีหรือหมอบีทูตสื่อวิญญาณได้พูดถึงเรื่องที่ทุกคนสนใจมากๆก็คือการเมืองไทยและนายกรัฐมนตรีคนใหม่จะเป็นอย่างไรกันบ้างให้คนไทยได้เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมรับมือ ทางด้านของหมอบีเคยเผยว่า ดวงทางด้านการเมืองนั้นมันมีการเปลี่ยนแปลงถ้าคิดว่าโควิดมันแย่แล้วเดี๋ยวรอดูอันนี้เลยของจริงเปลี่ยนแล้วไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย เราหวังพึ่งอะไรพวกนี้ไม่ได้อยู่แล้วผมไม่ได้ว่าอะไรใครนะหมอปลายดีใจที่ทายผิดนายกบ่าแข็งตัวพีหากทายแม่นรับรองประเทศวุ่นแน่ หมอปลายพระกระซิบหมอดูชื่อดังที่ก่อนหน้านี้ได้ทำนายว่าประเทศไทยจะได้นายกรัฐมนตรีที่ขึ้นชื่อด้วยตัวพอพานหรือตัวพีมีบ่าแข็งแต่ท้ายที่สุดเป็นคุณเศรษฐาทวีสินได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ซึ่งล่าสุดหมอปลายพระกระซิบได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องที่เคยทำนายถึงนายกคนใหม่ไว้แต่ผลออกมาไม่ได้เป็นไปตามที่ทำนายเชื่อว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้ว หมอปลายบอกว่าที่เคยพูดถึงคุณอาหน้าปรุ คุณอาหน้าขาวมีคนบ่าแข็งพอพานตัวพี ซึ่งหมอปลายบอกเลยว่า พอพานตัวพีรอลุ้นช่วงปลายปีนะคะถามว่าลุ้นว่าอยากให้เกิดขึ้นไหมอยากให้เป็นประชาธิปไตยมากที่สุด อะไรที่เราเลือกมาน่ะก็อยากให้เป็นคนนั้น ไม่อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงในช่วงเดือนพฤศจิกายนเกิดขึ้นเพราะถ้าเกิดขึ้นช่วงนั้น หมอปลายคิดว่าอย่างที่เราเตรียมตัวว่าเราจะก้าวหน้าเราอยากจะทำมาหากินก็มีการเปลี่ยนแปลงขึ้น ถ้าใครว่าปลายผิดหรือถูกหรืออะไรยังไงแล้วแต่ปลายไม่ได้ซีเรียสตรงนี้ จริงๆผู้ใหญ่ทางการเมืองท่านก็รู้ท่านก็เอาไปปรับใช้เพราะฉะนั้นก็คิดว่าการทำนายของตนที่พูดไปทั้งหลายแหล่มันมีการปรับใช้มีการที่ท่านรับฟังเราแฮปปี้มีความสุขแม่นไม่แม่นไม่ซีเรียสเพราะปลายถือว่าถ้าปลายแม่นงานนี้ประเทศชาติมีปัญหาแน่นอนปลายขอไม่แม่นเพื่อให้ทุกคนมีความสุขดีกว่าและตัวปลายมีความสุขด้วย ถ้ามันแม่นขึ้นมาน่ะมันรุนแรงมากนะคะ มันรุนแรงกว่านี้นะคะหมอปลายกล่าว จากการที่คุณหนุ่มคงกระพันได้ไปสัมภาษณ์อาจารย์ไพศาลแสนชัยเกี่ยวกับนิมิตพิศวงและในคลิปตอนที่แล้วเราได้พูดถึงต้นกำเนิดแห่งนิมิต ส่วนในคลิปนี้เราจะมาต่อกันในตอนที่พญาพิงคราช และครูบาคันธาได้พาอาจารย์ไพศาลไปโลกหน้ากันครับ คุณหนุ่มคงกระพันถามว่า อาจารย์ถูกพาไปที่ไหน อาจารย์ไพศาลตอบว่าไม่รู้ทิศรู้ทางในฝันปลิวขึ้นไปโดยไร้สภาพไร้น้ำหนักไร้ทิศทางและสุดท้ายก็ไปถึงที่แห่งหนึ่งที่เวิ้งว้างบ้านเมืองไม่เหมือนบ้านเรา มันมีลักษณะของคล้ายๆศาลา ครอบรอยพระพุทธบาท คล้ายวัดพระพุทธบาทสระบุรีแบบหนึ่งและคล้ายกับวัดพระพุทธบาทตากผ้า คุณหนุ่มก็ถามว่าเป็นบ้านเหมือนคล้ายๆวิมานแบบนั้นหรือครับสวยๆวิจิตรแบบนั้นเพราะฉะนั้นน่ะศิลปะต่างๆที่เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนา ความวิจิตรสวยงามอะไรต่างๆมาจากสวรรค์เราถึงได้นำมาเป็นศิลปะของวัดวาอาราม ที่อาจารย์เล่าบนสวรรค์ศาลาบ้านคนอะไรน่ะเหมือนกับวัดใช่ไหมครับ อาจารย์ไพศาลตอบว่าใช่หนึ่งเป็นศาลาธรรมดาคล้ายกับศาลาทางเหนือเนี่ย ข้างทางก็มีสอง เป็นศาลาแบบวัดพระพุทธบาทสระบุรีสามเป็นแบบวัดพระพุทธบาทตากผ้าที่เคยเห็นเป็นแบบนี้น่ะมีสามอย่าง คุณหนุ่มถามว่า ในศาลามีอะไรครับ อาจารย์ไพศาลตอบว่าจะเจอกับคนสองคนจะอยู่ที่นั่น แล้วเขาก็จะเล่าว่าที่นี่น่ะคืออะไรเขาบอกว่าที่นี่คือ กองบุญกองกุศลของคนในโลกมนุษย์ ทำไว้แล้วเกิดอานิสงส์ที่นี่ที่นั่น นายนั้น นางนั่น อยู่บ้านเลขที่นั้น และพวกเขาเป็นคนเฝ้า คุณหนุ่มก็ถามว่า คนที่เขาอยู่ 2-3 คนนั้นน่ะ เป็นคนดูแลเหรอครับเป็นนายทะเบียนเหรอครับและอาจารย์อยู่นานไหมครับ อาจารย์ไพศาลก็ตอบว่า นานจนได้เรื่อง คุยกันจนรู้เรื่องว่าเจ้าของของบุญยังมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์ ขอให้รีบทำบุญ จะอยู่ในโลกมนุษย์ได้อีก3 ปี 4 ปีถึงวันนั้นก็ต้องสิ้นบุญมาก็มารับอยู่ที่นี่